สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสรยุทธฟาดแรงไม่ไว้หน้าหลังถูกชาวเน็ตวิจารณ์นำเสนอข่าวหดหู่ซ้ำเติมไม่ให้กำลังใจประชาชนล่าสุดได้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นอีกครั้งเมื่อในโลกออนไลน์มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสรยุทธโดยได้ระบุข้อความว่าเคยคิดจะเสนอข่าวให้กำลังใจประชาชนหรือจะมีแต่ซ้ำเติมให้มันหดหู่เพิ่มขึ้นทุกนาทีทุกชั่วโมงซึ่งงานนี้สรยุทธถึงกับทนไม่ไหวได้เข้ามาตอบกลับชาวเน็ตรายนี้โดยได้ระบุข้อความว่าใครซ้ำเติมครับการไม่สนใจใยดีกับความสูญเสียต่างหากที่ผมรู้สึกว่าเป็นการเหยียบย่ำซ้ำเติมเหมือนกำลังเห็นชีวิตคนไม่มีความหมายขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ